สบายดีพี่น้อง หลังจากกินข้าวปุ้นเสร็จแล้วกาสิชวนหญิงเจี๊ยบไปหาขุดนักร้องใต้ดิน คึดอยาก ขุดนักร้องใต้ดินอยู่ในห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ห้องหน้าหญิงเจี๊ยบนี่แหละค่ะ รอให้นางโหลดคลิปเสร็จก่อนนะคะ
สวัสดีจ้า
เพราะว่าบ้านเฮามันฝนบ่แฮงเนาะ ก็สิเห็นอยู่ดอก พอได้อ้นอยู่บ่จักคุยกิโลก็ได้
จังว่าฮ้อนอ้าวปานนี้กา ชวนสิไปหากดจิหล่อ
โอ้ย เข้าป่าน่ะมันบ่ได้มี บ่ได้อันฮ้อนหญิง แต่ว่าต้องใส่ให้มันมิดชิดนะคะ กันยุงค่ะ เพราะว่ายุงมักขนาดเลย จ่อยบ่เป็นตาบ่มีเลือดก็มัก มักยุงก็ได้ ของเธอล่ะบ่ได้ห่อเอาบ่คะ
ห่อหยัง
หน้าตายุงจะกินหัวนะ
ฉันสวย
ไปหาเลาะหามีเครือมันเครือเมินก็อย่าขุดมันเทียนมันนกมาเลยพี่น้อง ใกล้สิห่อข้าวแล้วค่ะ
รวยมาก
เดี๋ยวใกล้สิห่อข้าวแล้วสิขึ้นไปสู่น้องอยู่บ้านใหม่ พุ่นละไปขุดมันพี่น้องมาใส่ห่อข้าว มันป่ามันเทียนมันนกหั่นน่ะ แล้วก็ใส่อีโม่ง แล้วก็ใส่อีหมวกนะคะ ใกล้ยังเท้า
มันก็ได้ 57
บ้าบอคอแตกมาหลายวันแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปหาอยู่หากินแน่ สิว่าเจ้ศรีเจ้ซ้อนนี่บ่ได้เวียกได้การอีหยังบ่ ทักมาหากิน <laughs> ปกติน่าก็เป็นบ้าๆบอๆจังซี่แหละพี่น้อง
บ่ได้ไปอยู่แล้วล่ะ
ฮะ
ปกติฉันก็บ่ค่อยได้ไปหากินอยู่แล้วล่ะค่ะ
เหรอ เธอรอกินที่บ้านใช่ไหม
ฉันเดินเข้าไปเปิดในตู้เลย
<laughs> มีก็กิน ไม่มีก็ไม่กิน
มีก็กิน ไม่มีไม่กินค่ะ
จ้า ติดตามไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้สิมานบ่คะ เอาให้ได้เต็มถังนี่ล่ะค่ะ จังสิมา
ค่ะ
บ่ได้กะฮุบขี้ดินใส่พี่น้องเอ๋ย
ถือน้ำเกลือไปนั่งอยู่บ่คะ
ไม่ ฉันแข็งแรงแล้ว เอา
เพื่อเต็มถังนี่ใส่น้ำเกลืออีกนะคะ
<laughs> เอาฮุบใบไม้ใบตอกใส่แล้วเนาะพี่น้อง อ่ะ ติดตามไปเบิ่งนำกันจ้า
กดบ่ได้ค่ะ <laughs> นั่งเต็ม
ไป วันนี้เจ๊เจี๊ยบจะพาเลาะห้วยค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
สิมานบ่นอ ลมหนาวพัดมาตั้งโจทย์ มีคนชวนสละโสด จักเทื่อละบ่เอื้อย เอาลองหน่อยไหม
ฉันบ่เคย
<laughs> สิเป็นสาวไปเรื่อยๆ คือจังซี่ล่ะ หากยังบ่พ้อคนแม่น ท่งนาอันบ้านเจ๊เจี๊ยบนี่เขียวเนี่ยพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าท่งนาของเจ๊ศรีเนี่ยสุกเหลืองหมดแล้วค่ะ
พูดได้ค่ะ
อันของไผ
ของฉันนี่แหละค่ะ
ที่แดงๆ นี่ได้
จ้า
แม่นจะบ่
ตัวนี้บ่ บ่
เออ แดงๆ นะบ่แม่น
โอ้ย ของฉันอยู่ลูก
แดงๆ น่ะคือดอกหญ้านะคะ
ดอกหญ้า บ่แม่นสีขาวมันก็เป็นนั่นแหละเธอ ไปสีมันอันเหลืองเหลืองแน่
ไปขุดนักร้องใต้ดินนำกันพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้
ข้าวน่ะมันมานไปแล้ว
มันตั้งท้องหมดแล้ว สิออกบ่แล้ว แต่ของฉันนี่ยังกำลังกลมนะคะ ของน้องน่ะมีออกนำนั่นแล้ว
เธอเบิ่งสิ บัดมันนั่นแหละ อันตะกี้เฮาว่า
เด้นี่ออกเลยเด้นี่นะ
ว่าดำห้าง บัดนั้นแล้วมันบ่ได้ห้างได้
ข้าวออกฮวงเป็นพวงกลม
ถืกสายลมลมเป็นลาว
จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบ่าดอกผัดแห้ง
สาวนาหัวใจแรง
หยาดแววนะคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าสายเอ้ย นอลมฟอง โอ้ย ไปฟ้าวย่างนะสิบ่ได้ละค่ะ แดดออกแล้ว
ฮอดป่าจิหล่อเลยเด้อค่ะ
<laughs> หาสิย่างฮอดก็บ่ เล่าอดีตจนว่าสุดก็ยังบ่ฮอดจักเทื่อ
เล่าอดีตก็จนว่าจบ อดีต อดีตหลังยังหวนพอย่อมือ
งวกหนาเนี่ยติล่ะ สิได้บ่จิรอนะ คิดเล่าแต่อดีตอยู่นี่แหละ
อดีตก็คืออดีตเธอ
อดีตคือ
กลับมาเป็นอัน
อดีตคือหยังคะ
คือตาขาตั๊กแตน
อ้าว แม่นบ่ ดีดปึ้ง <laughs> อนาคตนี่คือหยังคะ
อนาคตก็คือปัจจุบันนี่แหละค่ะ
บ่ นึกว่าคือคันแท้ที่บ่ซื่อ <laughs> ฮอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ใกล้ๆ หม่องอันเก็บเห็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
มื้อนี้สิว่าสิหมานเห็ดบ่นอ
นี่เด้เฮ้ย ขุยจิหล่อแม่นบ่
อ้าว ก็ขุดติละหญิง
มันแม่นขุยจิหล่อบ่ล่ะเธอ
หรือว่าขุยขี้เขาบ่ <laughs> บ่จ่าย โอ้ย มีแต่ปวก
มีแต่ปวก มันไม่ใช่
โอ้ย บ่จักฮอดควายจิหล่อพี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่คะขนาดนี้ พี่ๆๆ มาทางเก่าเฮาพี่ ยายหญิงเนี่ย เอาบ่ล่ะเห็ดขอนทางนี่
เออ เมื่อวานเนี่ยเอาไปหายายนี่แล้วมา
นี่ๆๆ เห็ดขอนทางนี่ หลายอยู่ได้ผู้เดียวผู้หนึ่ง
เออ เก็บไป
ป๊าด หลายดอกอยู่ได้นี่
เมื่อวานนี่ฉันก็เอานี่แหละ เมือให้
นี่อีก
เมือให้นางอัน โอ้ย เมื่อวานคือบ่เห็นค่ะ ป๊าด จะไปหาหน่อไม้น่ะ บ่ทันเห็นออก
เห็ดขอนทางนะพี่น้อง ผู้เดียวผู้ หลายดอกอยู่นะคะ พอแกงเลยนะคะเนี่ย
เมือให้ลาวละมาก
เอาว่าตัวใหญ่พอคือบ่เอา
มันแก่แล้ว
แก่ก็เอาหญิง
มันเฒ่าแล้ว
มันกินได้
บ่ มันบ่แซ่บ
โอ้ยนางอันนี้ มันบ่ได้เฒ่าได้หญิง มันยังแข็งอยู่ เธอมาจับเบิ่งนี่ เอาเร็วๆๆๆ เอาโลดนี่ เราเอาเบิดยายนั่น พออะไรก็เอาหมดนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย อ่ะ ควายแหลกแหกหมาน นี่อยู่ได้หญิง ซั่วๆ ไปทาง
แค่นั้นมันต้องซั่วๆ เอาโลด
เออ นี่เราก็ซั่วๆ ซั่วๆ ไป
นี่ ไม่ใช่ละ
วันนี้เราจะมากินนักร้องใต้ดินกันค่ะ คุณห้ามเสียนะ เธอก็อย่าขุดเลิกหลายกว่า <laughs> เธอก็ลิโตนซะแน่
สองขานะกะ
บัดนั้นเขาเจ้าอันขุดไปขายน่ะนะหญิง
เออ
มื้อละเท่าใด
มื้อละหลายร้อยนะคะ
ใส่เอามาถังน่ะ
เดี๋ยวสักคน
อ้าว ตัวแรกแหกหมานค่ะ นางชะนีนะคะ ได้เป็นนางชะนีนางเกี้ยงนะคะ ไม่ใช่บ่าวกูดนะคะ อ้าว ซัวซัวซัวไปเลย แต่ว่าฉันบ่มักหมากเสียมมันหน่อยอยู่ได้หญิง นี่นะอีกคุยหนึ่ง
ก็คือว่าหมากโจกโลดจ้ะ
<laughs> โอ้ เห็นว่าก็ได้ ฉันเอาเสียมผิดไปเถอะ ฉันน่าจะเอา โอ้ย บักกะบกนะมันสิออกนอเลย
โอ้ย ฉันได้บักกูดค่ะ
เธอได้ผู้ชายบอกคะ
ค่ะ
โอ้ย ฉันได้ชะนีก่อนนะคะ
เธอก็สมชะนีอยู่แหละ
ไม่นะ อ่ะ
ฉันได้ผู้ชายค่ะ
ได้ผู้ชายไปครองใช่ไหม
ปะหนาดอกผู้ชายเสร็จหาสัน
ค่ะ เริ่มสิบ่ว่างมาอีกแล้วบอกคะ
อยู่ซื่อๆ กาแซดมาเหอะ
ไปกินเธอบ่จะ
มาเล่าอดีตหลังครั้งก่อนให้ฉันอันคึดอีก
ใจอ่อนอีกแล้ววะ
ฉันอุตส่าห์ลืมเด้อเด้อจ้า
กูอุตส่าห์ลืมมึงแล้วอะ
เออ
มึงสิมารื้อฟื้นความหลังอีกเลยบ่
ไม่ได้นะคะ
ไหนล่ะ เธออยู่ไหน
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหน มีแต่ฮากไม้ทะเยง
อ้าว ก็มากลนฮากไม้เนาะ
แน่ หนีปลาฉันไปใส่แล้วบัด
เห็ดปวกคือบ่ออกวะ
โอ้ย หนีปลาฉันแล้ว โอ้ย เด่นอะ บอกกระบะนั่นฉันได้ชะนีอีกแล้วเหรอ
เนาะ มาแต่ชะนีนะ
ออกมาติละหญิง อ้าย
เดี๋ยวหาอยู่
แน่ ก้นต้นต้น
มันจะไข่หรือมันจะ
ดียังเนี่ย เดือนเข้าออกคือแหละ โอ้ย
เริ่มออกอยู่เลยเธอ
ตัวตุ้ยตุ้ยค่ะพี่น้อง สองตัวผ่านไปค่ะ นักร้องใต้ดิน แต่ตัวเมียไม่ร้องนะคะ ร้องแต่ตัวผู้ค่ะ มีแต่ตัวผู้ร้องหาตัวเมีย โอ้ มันพี่น้องเอ้ย ขุดมัน มันเหลี่ยม
บ่แม่นมันเหลี่ยมบ่ มันเหลี่ยม
มันเหลี่ยมตัวนี้ มันเหลี่ยมเดี๋ยวมันซ้ำสิเลิกไม่จริง
เออ มันก็เลิกกันทำไมมันล่ะ
หัวมันซักลงดินเนาะ
เพราะมันอันอยู่ทางดินทรายเด้อเธอ
แต่นี่มันอยู่หัวโพนค่ะ
ใช่ มันอันนั้นได้ มันลงบ่ได้
โอ๊ย โอ๊ย
มันก็เฮ็ดตู้ นี่เฮ็ดตู้
โอ๊ย ทำไมสิเลิก โอ๊ยพี่น้อง หมากเสียมนี่ก็จะไม่น้อย
เอาลูกเอาลูกใส่
เอาหลวดมันก็ขุดบ่ได้จริง
จะได้หมากง่ายเฮ้ย
ตาย
เธอสิคนเทิงติ
มันเห็นเราอยู่แต่หัวมันเนี่ย ใหญ่เลย
ไหนสิ
ก็มาดูสิเนี่ย ไหนสิ เห็นไหม
เออ
ตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว อะไรกันนะ
มันก็คือจะถ้าจะฟัง
อันนี้บ่ ตัวนี้บ่ น้ำมันยากกว่า วันแรกก็เดินซะแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
มันสิสุดนะ
โอ้ย มันเป็นแค่พูดอะ
หัวเดียวก็เมื่อยเลยค่ะ
เบิ่งนางขุดค่ะ
ป๊าด ยิงมันจะบ่เลิกเลย
ใช่
ผู้มันยังซีลงอยู่
แล้วสิก้นมัน สิก้นน้ำสาบ
สิสุดด้ามเสียมแล้วครับพี่น้องครับ
สิสุดด้ามเสียมแล้วยังบ่ทันเบิด
อันนี้นะครับ มันหมากมันน้อยๆ นี่
นี่เอาเสียมยาวนี่
ยาวกว่ามันแต่หมากน้อยคือเก่า
น้อยมันกันไม่แห้งกว่ากันแต่ว่า
บ้า เขาขุดมันเขาก็เอาเสียมด้ามสั้นนะคะ อุ้ย พี่น้องคะ เห็นบ่คะ
เห็นบ่คะ นางกำลังอันนั้น
อ๋อ ที่เราไม่ได้สุดเลยหญิง
ก็ขุดลงไปเรื่อย
มันสิบ่ได้จะเครื่องเดียวบ่คะนะ หัวใหญ่นะ
เดี๋ยวมันก็สุดจ้ะ หัวเดียวก็ได้หนึ่ง หัวเดียวก็พอหนึ่งนะคะ
มันเหลี่ยม
สรุปแล้ว
คล้ายๆ กับมันเหลี่ยม
นางก็สิได้อัน มันเลยนางก็สิเมือค่ะ <laughs> นางบ่ได้ขุดจิโร่
เอาหัวเดียวบ่คะ
หัวเดียวมันก็บ่เบิดนะ เออ มันสิเทิงเธอ นางว่านางบ่ได้สุดซ้ำค่ะ
มันแข็งขุดลงไปแล้วบัดนี้
แต่ว่าสิหัวใหญ่กว่า
แต่ว่ามันยาวค่ะ
เออ ถ้าความเลิกมันจะคือสิสร้างแขนเนาะเธอ
เดี๋ยวฉันจะเอาแค่นั้นแหละเบิ่ง ฉันจะสับเลยนะ
เธอก็สับแล้วก็ดึงขึ้นมาติ
มันอันนี้มันใหญ่ลงใหญ่ลงหลายทางลงมันนะ
แม่นบ่ เออ เอาลงให้ใหญ่กว่าเทิงๆ บ่
ใช่
ค่อนๆ นั่นก็ โอ้ย
ฉันจะหักเอาเลยนะ
ดึงขึ้นมาโคตรโลดเลย แกงอีกคนแน่นด้วย
ไปหลอกไปเปิด ฉันหักไว้นะ หญิงมันหักคือหักแบบนี้ค่ะ
โอ้ย
มันใหญ่ลงใหญ่ลง มันยังเลิกลงจริงมันสิพี่
ไป
แต่ว่ามันแข็งค่ะ อ๋อ เสียดายจัง
ให้กบซองกบซองอีกแล้ว เอ้ย ปุ๊บ เอาลงไป
เอาขึ้น
เอาลงไป ก็ต้องซับมันอีกละ ตับเมา
เมื่อยเด้
เมื่อยบ่ เมื่อยเหรอจ๊ะ
ก็เหนื่อยนะ หัวเดียวก็ไม่สุด ถมไว้ก่อนให้มันเกิดปีหน้า
ถมไปอีกนะคะพี่น้อง
ใช่ ใช่ มันกระดับเหรอวะหญิง
ใช่ไหม
ใช่
ฉันไม่เคยโกนมัน
ค่ะ ปีหน้ามันก็เกิดขึ้นมาแตกหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ
เพราะฉันไม่ได้กด ฉันไม่
หัวใหม่
เคยชอบกินมันเลย มันติดเหงือกฉัน
อันนี้อร่อยค่ะ กดซึก
โอ้ย นางเห็นเครือมันอีกแล้วพี่น้อง
ขามันเหลี่ยม
นางบ่ยอมเซาค่ะ นางเห็นว่าเครือใหญ่ นางสิเอาอีกค่ะ
บ่ได้จิรอ ฉันก็สิขุดมันนี่แหละค่ะ วิธีการขุดนะคะ เราต้องขุดลงเลิกๆ ไว้ก่อน เพราะว่ามันน่าจะหัวใหญ่อยู่นะคะ หม่องนี้คืออันขี้ดินทรายอยู่ แต่ว่ามีฮากไผ่
แต่มันก็วิดแหละ
เราต้องขุดอ้อมมันนะคะ พี่น้องค่ะ มันไม่ได้ขุดง่าย คือขุดก่อยนะคะ
ขุดมันยากกว่าบ่
อ้าว มันเลิก
เธอ ฝนสิตก
ตกมาโลด
น่ะ ฟ้าแตกบึ้มๆ อยู่
สต็อปไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวถึง <laughs> พี่น้อง
นางอุตส่าห์แล่นใส่ค่ะ
ป๊าด ยังบ่ได้สุดนะหญิง
ว่าแต่ปีแรกมันก็นั่นแหละเนาะ เพราะมันจะเครือใหญ่
หัวใหม่มันน่ะบ่ทันใหญ่ ซ้ำนี่เอาแล้วบ่
บ่ ซ้ำละ
เอาแล้วบ่
ซ้ำในมือนี่เบา
ได้อยู่เด้
ตึงเขาโลดมาโลด
เนี่ย หัวใหม่
เออ ซ้ำเอา
หัวใหม่เฮาก็ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย เสียดายเด้
เอาโลด
ตัวนี้แห้งก็บ่เป็นซ้ำ แต่ว่ามันแก่นะคะ
เอาหัวใหม่ไปคือแก่จ้ะ
บ่ แต่เหง้ามันนะ
เออ
ป๊าด
มันกำลังสิ
เฮาขุดไวโพด เพราะแท้ผู้เดียว 11 12
เออ เออ เธออีหยัง
ตัวนี้กัน
มีหยดติฉัน
โอ้ย อุตส่าห์แล่นมาใส่พี่น้องเอ้ย เครือบักใหญ่
นางว่านางสิได้ค่ะ เครือใหญ่กระโดดนางว่า
เสียมกับสองดวง
เฮ้ย ไป
คุยจิรอก็อึดอึด
เสียมกะหลุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เสียมกะหลุด พอเสียม
นี่หญิง เอา บ่แม่นดอก บ่แม่น
ไปหาแต่มันอยู่หั่นแหละ สิหาจิหล่อหรือสิหามัน
จิหล่อก็หา บ่เห็นขวายมันเนาะ เพราะอะไรก็เอาอันนั้นแหละ
เขาก่นขายหลายเธอ มันละบ่อยากมี
เขาก็บอกไปขายให้เฮา
โอ้ย ก่นเมือมันก็บ่ได้ทันกันเธอ คนซื้อหลาย
มา มา ตามมา
ไป นางก้นจิหล่อ นางไปพ้ออึ่งบ่ อุ้ย อึ่งพร้าวเด้อ เอาไหม
เอาบ่
เอามาโลด
เธอกินบ่
เออ เอามาใส่ เฮ้ย มันอยู่ในอันนั้น เอา
อึ่งจ้า
อึ่งค่ะ อึ่งอ่างค่ะ อึ่งอ่าง
เธอเอาดิ
เอาค่ะ
มันไม่มีเพี้ยนเหรอ มีแต่ปลวกค่ะ เจออะไรเราเอาหมดป่ะวะ
หาเบิดทุกอย่างค่ะ ที่ขวางหน้า
บ่ได้ดอก
เป็นน้ำ ค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่บ่อยู่ไปสวนฉันมาหาคนจิหล่อ ฝนก็ตก
ฝนตก บาดนี้เมือบ่ได้ค่ะ
เฮ้ย จิหล่อก็ได้ เพราะก็ได้สองสามตูนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ได้ 10 กว่าโตอยู่ เห็นว่าก็ได้ เครือมันก็บ่มีบาดนี้ บ่เห็นฮอดควายจิหล่อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แล้วจังว่า
ฝนก็จะแม่นบ่เป็นมกเป็นใจ
ฝนตกมาหาจิหล่อ
เอา ถ้าแต่เก่านะ เขามาแล้วก็บ้านั่นแต่แกอันนี้ก็อยากมาขุดแบบว่ามัน
มันบ่ทันอ้นนั่นเด้ เธอ มันเฮาก็ตกเมื่อวานนี่ แห้งก็หื้อจิหล่อนะว่าฝนหยุดหรือบ่หยุด
ค่ะ แต่เนี่ยนางก็ได้อึ่งตัวหนึ่งบ่คะ อันนี้คือเอามาป่นนะคะ อึ่งนี่ แล้วก็เห็ดขอนคังนะคะ มันก็ได้หัวเดียว สองหัวพี่น้องเอ้ย
หัวเดียวแล้วมันหัก
มันบ่มีเครือมัน จะมาอึดแท้บ่เครือมัน สิได้อวยเมือแล้วขนาดนี้พี่น้องเอ้ย มาหลบฝนอยู่ในป่า <laughs> ยังได้ทางเมือเฮาเด้
เด้กินไปนี่
คันได้ว่าหากินบ่หมานเลย อีหยังกะขัดขวางไว้เบิดพี่น้องเอ้ย ขุดจิหล่อ
<laughs> หาจิหล่อก็บ่ได้จิหล่อ
จากที่เคยว่าขุดจิหล่อเนี่ยก็อยากว่าที่หนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้ค่ะ หมดหมานแล้วค่ะ ลิ้นบ่การแล้ว
กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว มึงนั่งอยู่เฮือนน่ะมึงก็ได้กิน
อยู่ในไสแหละมันบ่ได้ทันเขา เออ มาค่าเข้าไปขุดมื้อละ 500-600 โตเขาคือได้อยู่ซะ
เขาก็มืออาชีพเนาะ เธอก็มือสมัครเล่น
อย่านะ เมื่อก่อนนั้นตัวละบาทนะคะ โอ้ย 10 ตัวต่อบาทนะคะ เมื่อก่อนนี่ขุดจิหล่อขายนี่ 10 ตัวต่อบาท
อันนั้นเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้นั่น เออ มันบ่มีแล้ว
<laughs> โอ้ย อีสีคนโก้หากินนำคนโง่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หากินเองก็บ่หมานค่ะ อาศัยหากินนำคนโง่ <laughs> สิได้อวยลาเมือเลยล่ะพี่น้อง คันนั้นพี่เลย
บ่อยากเมือก็สิเมือ
คนนำเห็นคือพู้นแล้วค่ะนั่นนี่นะ
ฝนก็ตกป่านนี้
บ่ได้อยู่นางเจี๊ยบนะกะบ่เห็น โอ้ย โอ้ย มันกัดกินมาแล้วนี่นะ
กินเห็ด
จิหล่อกัดกินเห็ดพุ่นละพี่น้องเอ้ยพู้น
ไวแท้ๆเนาะ สิมาให้ยายกบกูเด้อ
เธอน่ะได้จิหล่อตัวเดียว ฉันจื่ออยู่
บ้าเหรอ
ก็ตัวเดียว
ตัวนั้นฉันก็ได้ บักกูด
บักกูดสองโต เออ ได้สองโต มาป่นน้ำแจ่วกินหลายๆ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกห้ำหัวเปียกแอบๆอยู่นี่
แต่ฉันโหลดคลิปน่ะบ่ได้จะเทื่อนี่นะเธอ
เพราะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ อีสีคนโก้หากินกับบ่หมานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปสิโหลดก็บ่กล้าละค่ะ ฟ้าฮ้องอยู่บึ้มๆอยู่ค่ะๆ
ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง ปิดเร็ว
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย หากินกับบ่หมาน
โอ้ย ฟ้าฮ้อง